สวัสดีค่ะผู้รักบอนสีทุกท่าน วันนี้เรามาชมบอนสีโบราณอีกตัวหนึ่งคือท้าวรำไพนะคะ เป็นบอนสีในตับไกรทองนะคะ ไกรทองที่มีชาละวันมีจระเข้ ตัวท้าวรำไพเนี่ยเป็นปู่ของชาละวัน ที่เป็นจระเข้ที่อยู่ในถ้ำที่ เอ่อเขารักษาศีลนะคะ ไม่กินเนื้อสัตว์ไม่กินเนื้อมนุษย์ เป็นผู้มีทรงศีล คอยห้ามชาละวันไม่ให้ออกไปนอกถ้ำไปเกเร นะคะ ท้าวรำไพก็จะเป็นบอน รุ่นเดียวกับมีท้าวพันตาพญาพันวัง พวกนี้ค่ะพวกเป็น เอ่อจระเข้ด้วยกันค่ะท้าวพันตาพญาพันวังพวกนี้ ก็เป็นจระเข้รุ่นเดียวกับ ท้าวรำไพนี่แหละค่ะ เป็น บอนใบป้ายนะคะพื้นสีเขียวนะคะแรกๆตอนเล็กๆใบเขาจะสีเขียว ป้ายแดงนะคะ กระดูกก็จะมี กระดูกเส้นร่างแหก็จะมีสีแดง อยู่ฝั่งเขียวก็เขียวนะคะ ดู หูฉีกถึงสะดือ เป็นบอนรูปใบยาวนะคะ เขาป้ายแล้วก็จะสวยมาก ซึ่งเป็นบอนโบราณบางใบเนี่ย ก็จะเขียวหมดเลยนะคะก็จะมี จุดๆอะไรนิดๆหน่อยๆจุดขาวๆนิดๆหน่อยๆแต่ต้นเนี้ยป้ายแดงสวยชัดเจน นะคะเนี่ยก้านเขาก็จะแดงนะคะเป็นบอนโบราณ ที่หายากอยู่ราคาค่อนข้างแพงเลยค่ะ เพราะว่านักสะสม รุ่นเก่าๆก็เพิ่งปล่อยออกมาทำให้ตลาดของบอนสีอ่ะ ไม่ได้กว้างเท่าที่ควรสำหรับ ท้าวรำไพก็เพิ่งออกมาก็เลย เนี่ยค่ะ จะแพงหน่อย แต่ก็สวยนะคะ มีต้นเล็กๆด้วยนะคะใครสนใจ ก็ทักทายมาได้นะคะแต่เป็นบอนที่ป้ายสวยจริงๆมีจุดสีขาวกระจายเล็กๆน้อยๆการป้ายของเขาก็ไม่ได้เหมือนกันทุกอันดูด้านหลังนะคะการกัดสีของเขาเป็นแบบนี้ ท้าวรำไพจระเข้ผู้มีศีลธรรม ผู้คอยห้ามชาละวันไม่ให้ไปเกเรไม่ให้ไปกินเนื้อสัตว์ ตัวเขาก็จะเป็นผู้ทรงศีลอยู่ในถ้ำ สวยงาม แล้วก็เป็นบอนโบราณควรอนุรักษ์กันนะคะเพราะว่าปลูกไว้อนุรักษ์ไว้เนาะไว้ดูต่อไป ซึ่ง บอนสีเนี่ยเขาซบเซาไปนานคนที่ปลูกที่เลี้ยงไว้เป็นคนที่รักจริงๆ พอ ปีที่แล้วเนี่ยบอนสีรุ่งเรืองมาก็มีการปล่อย บอนสี โบราณโบราณออกมาสู่ตลาดทำให้เราได้เห็นไม่งั้นก็อาจจะสาบสูญไปใช่ไหมคะพอรุ่นลูกรุ่นหลานอาจจะไม่รู้ว่าอ๋อต้นนี้ชื่ออะไรชื่อยังไงมาจากไหนยังไงนะคะ แต่พอนักพัฒนารุ่นใหม่ก็ออกมา เนี่ยค่ะต้นนี้ต้นเล็กเนี่ยการป้ายของเขาก็ยังยังไม่ได้สวยเท่า พื้นใบก็จะไม่สีเขียวเป็นหลักนะคะการป้ายของเขาก็จะป้ายแดง ไม่ได้เสมอไปว่าจะป้ายตรงส่วนไหน ตรงหูหรือตรงปลายนะคะเขาป้ายไปทั่วๆตรงกระดูกเส้นร่างแหเวลาที่อยู่ฝั่งเขียวก็เขียวออกแดงๆนะคะไม่ถึงกับแดงทีเดียว นี่ค่ะ แต่ถ้าอยู่ฝั่งแดงก็กระดูกแดงให้เห็นชัดๆ แต่ก้านเนี่ยค่ะก้านต้องแดงนะคะโดยหลักทั่วไป ดูตรงหูนะคะใบหูหูใบสิคะ หูใบค่อนข้างเบียดกัน นี่ค่ะคอใบก็จะแดงกว่าปกติหน่อยนึงขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณ